ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบสามพฤษภาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สามแปดสามห้าเก้าแปด ครับเลขล่างก็ออกสามห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง ครับปู่ให้มาวิ่งบน <coughs> วิ่งบนล่างนะพี่น้อง ศูนย์กับสองเน้นที่สอง ครับมาได้แค่ห้าสองพี่น้อง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองออกสามห้า นะครับ เอาหลุดนะพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่าเลขวิ่งหลุดนะครับ เอางวดนี้ปูก็ส่งไม้แล้วพี่น้อง ครับมาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องบ่ว่ากัน วันพุธ สิบห้า ลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ก็เตรียมบนในโทรศัพท์ก่อน แปดกับเก้านะครับ แปดกับเก้ามีเน้นนะพี่น้องเด้องวดนี้ อืม แปดกับเก้าเน้นที่แปดพี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ดนะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ หากคุณไม่มี
หกเก้า หกแปด หกเจ็ด นะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดนะครับเก้าชุดเก้าหางคือเก้าพี่น้อง ครับปูเน้นให้ที่ติดแปดได้พี่น้องเนอะ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าติดเก่ามักเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ ห้าเก้าหกเก้าหนึ่งเก้านะครับ เอาที่สำคัญนะพี่น้องเด้อมักชอบแต่ได้เฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ ครับเอามือวันเออพ่อแต้มสิเบิ่งลืมพี่น้องปูส่งมานะครับลาวพัฒนาสิบห้าพฤษภาคมหกเจ็ด บนล่างนะครับ แปดกับเก้าเน้นที่แปดนะพี่น้อง ห้าเก้าหกเก้าหนึ่งเก้า ห้าแปดหกแปดหนึ่งแปด ห้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ ครับปูเน้นให้ที่ห้าแปด หกแปดหนึ่งแปดนะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะครับ ครับเอาวันที่สิบห้านะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่แปด นะครับ จับคู่ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดหกเก้าหกแปดหกเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วมัก ตัวที่ปูเพิ่นบนเน้นให้เฮามาเข้าเก่านะครับเนาะติดเก่านะครับ เอาคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้แตก ปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มก็อวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โศกแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม